ช่องคเณศายะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราพบกันประจำวันที่ 20 ตุลาคม 2563 เช่นเคยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่อยากจะพลาดเลขนำโชคดีๆนะคะ ก็กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะมาจุดธูปนะคะนำโชคเพื่อขอเลขนะคะ กับองค์พ่อพระพิฆเนศกับองค์พระแม่ลักษมีเช่นเคยค่ะ สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำนะคะ ทุกๆ ครั้งพูดทุกๆครั้งเลยก็คืออยากให้สวดมนต์ขอพรท่านไปพร้อมๆกันนะคะ อย่าไปรอเลขท้ายคลิปอย่างเดียวนะคะ เพื่อเป็นการ ให้เกียรติท่านนะคะ แล้วก็เปิดดวงของทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็ทรายเนี่ยก็จะอาจจะไม่ได้มาจุดในทุกๆวันนะคะ เพราะว่าบางวันไหนที่มีธุระติดงานนะคะ ก็จะไม่ได้มาจุดให้นะคะ เดี๋ยวเราไปสวดขอพรท่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งนะคะ ตั้งจิตให้นิ่ง เราก็มองไปที่องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ หรือองค์พระแม่ลักษมีนะคะ เดี๋ยวทรายขอจุดกำยานกับธูปก่อนนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งนะคะ แล้วเรามาสวด นะโมตัสสะ3จบนะคะ แล้วก็สวด บทบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศแล้วก็องค์พระแม่ลักษมีกันค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจธูปนะคะ ต้องการจะไปจุดเองที่บ้านนะคะ ก็สามารถที่จะ สั่งหรือว่าทักเข้าไปที่เพจคเณศายะนะคะ ของเราได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีจำหน่ายในราคาที่ไม่ได้แพงนะคะ แล้วก็ธูปของเราเนี่ยเป็นธูปเจ้าแม่ฮานอยจริงๆเข้าเกือบทุกวันจริงๆนะคะ อย่างหวยไทยที่ผ่านมาค่ะ 16 ตุลาคมเนี่ยก็เฉียดไปนิดนึงนะคะ48 นะคะ แต่ว่าออก 38 แต่ในคลิปก่อนหน้านี้ทรายบอกแล้วว่าความรู้สึกของตัวเองนะคะ มีเซนส์ว่า 5 จะมานะคะ ชอบ 5 แล้วก็ชอบ 8 นะคะ แล้วก็ชอบ 2 แต่ตัวเองเนี่ยก็คือไปจับคู่ 5 กับ 8 ก็ซื้อ 58 48 ไปนะคะ ก็ไม่ได้ซื้อ 38 นะคะ เดือนนี้ก็เลยยังไม่ได้มีโชคไทย เพราะว่าช่วงนี้จะถูกฮานอยบ่อยนะคะ ก็อาจจะท่านให้ตรงนี้ไปแล้วก็เลยไม่ได้โชคไทยกับเขานะคะ ระหว่างนี้เพื่อนๆที่จุดธูปก็สามารถตั้งจิตอธิษฐานขอ หลายๆอย่างได้เลยนะคะ ขอในสิ่งที่เพื่อนๆต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ การค้าขายนะคะ โชคลาภ ลองขอท่านดูนะคะ แล้วถ้าเกิดได้ในสิ่งที่สมปรารถนาแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะ อยากจะถวายปัจจัยในการบูชาท่านนะคะ ก็ทักไปที่เพจได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่านมจืด ค่าน้ำแดงนะคะ ค่าธูป ค่ากำยานนะคะ แล้วแต่จิตศรัทธาเลยนะคะ เป็นการต่อบุญ ต่อกุศลกับท่านนะคะ ก็เหมือนถ้าเกิดท่านให้แล้วก็เหมือนเราไปตอบแทนบุญคุณท่านเนาะ หรือถ้าใครนะคะสนใจที่จะ นำท่านไปบูชานะคะ ทางเพจของเราก็มีจำหน่ายในราคาย่อมเยานะคะ ราคาไม่ถึงพันแน่นอนค่ะ ไม่ถึง500ก็มีค่ะ จุดธูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา ขอพรกับท่านกันเลยค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมกังคณปเตเยนะมะหา โอมกังคณปเตนะมะหา โอมกังคณปเตเยนะมะหา โอมศรีมหาลักษมีเจนะมะหา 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 ข้าพเจ้า ในวันนี้วันที่ 20 ตุลาคม 2563 ลูกขอให้องค์พ่อประทานตัวเลขนำโชคเพื่อให้เพื่อนๆที่ได้ชมคลิปนี้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเพื่อปลดหนี้ปลดสินมีกินมีใช้นำไปสร้างบุญบารมีสร้างทานสร้างความยิ่งใหญ่เพื่อถวายยกเป็นบุญให้กับองค์พ่อพระพิฆเนศและองค์พระแม่ลักษมีในลำดับต่อไปด้วยเถิดโอมสานติสานติสานติ สายได้ขอให้ทุกคนแล้วนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะเราค่อยมาดูว่าท่านเนี่ยให้เลขอะไรมาบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะธูปของเราก็ได้ไหม้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะคะว่าวันนี้องค์พ่อพระพิฆเนศและองค์พระแม่ลักษมีเนี่ยให้อะไรเรามาบ้างค่ะ5 7 9นะคะชัดๆเลยนะคะวันนี้นะคะ5 7 9 5คือ2นะคะ7คือ1 9คือ6นะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมตัดแล้วก็ตัวเหมือนด้วยนะคะ5 7 5 9 7 9 7 6 5 6 2 7นะคะ2 9 2 6 1 6 1 9นะคะหรือว่า2 9 2 6ด้วยนะคะก็อย่าลืมไปตัดนะคะหรือว่าลองเล่นคู่เหมือนกันดูนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะเฮงๆปังๆ ถ้าเกิดได้โชคได้ลาภแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนำเงินที่ได้ไปทำบุญทำทาน เพื่อเสริมบารมีให้เราแล้วก็ยกถวายให้กับองค์พ่อพระพิฆเนศและองค์แม่ลักษมีด้วยนะคะ